วันนี้ทำไมแต่งตัวกันเหมือนคู่แฝดเลยคะ จะไปไหนคะ โกคะ
Where we go?
ไปไหนคะ
รองเท้า เอา
โอเค
Wait, wait, sister get
Hello.
Hello.
Tiara.
Hello.
Where you go?
It's a shoe.
Go shopping? Buy ice cream? อะไรอีกบอกกันมา Ready?
Three.
Go.
Go.
โอเค Cherry อ่ะ
B Y I
โอเคค่ะ ไม่งั้นออกไม่ได้นะคะ
You want
I can start.
อ้าว
ได้นะวันนั้นเซร่าใส่
อ่ะ โอเค
Okay.
This one.
โอเค
Yes, we'll go red.
โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เซร่าอยู่แล้วใส่ของผู้ใหญ่ไง
เอาจะใส่ของผู้ใหญ่ อ่ะ ใส่ให้น้องก่อน โอเค
Okay.
โอเคนะคะ แล้วเราไปซื้ออะไรคะ ไอศครีม
เซร่า
อืม
นี่ไง
ได้ อ้าว สแกนก่อนค่ะ มนุษย์ มนุษย์ เราเป็นมนุษย์ค่ะ หมูเทียค่ะ เราสแกน อ่ะ สแกนใช่ละ โอเคค่ะ เจลด้วยค่ะ เจลค่ะ
Here.
เทียจ้ะ เอารถเข็นดีกว่าไหมอะมามีเอารถเข็นให้ไปเก็บ ไปทางไหน ขนมอยู่ทางนี้ ไปทางนี้ โอเคค่ะ อ่ะไปไปเดิน เจลลี่เดินตาม ให้งบแค่ห้าร้อยนะ เดินแล้วช้อปปิ้งแหลกเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ไปไปอ่ะ เจลลี่เดินตามไป ลากไปไหน เอาอะไร
Happy birthday.
ดู โอเค โอเค
ไม่มีไม่มีวันเกิดใคร
พอแล้ว
แอบใส่แล้วก็
นู่นนู่นรถเราอยู่นู่น นู่น เทล่าได้ได้
Here, this one. This one. And then take it out.
เฮ้ย มันรู้เยอะจังเลย
And then take it out.
นี่กี่ร้อยแล้วเนี่ย
Here, take
เดี๋ยวเจลลี่เอานี่ไปเก็บ อัน อันนี้ได้ได้ได้ ให้เป่าให้เป่า โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเค ขนม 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 นู่น
That.
เอาเอาจำได้ด้วย มันจำได้ด้วยอ่ะ โอเค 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 ไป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  go go no
No.
go
Hey.
โอเค โอเคโอเค
นี่ไงตอน daddy ไปเซเว่นมันเป็นแบบนี้ ซื้อทุกอย่าง
พอแล้ว stop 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 อ่ะ ไปไปไปเอาขนมแล้วขึ้นรถเลย พอแล้ว แค่นี้ห้าร้อยละ พอแล้ว พอแล้ว อ่ะ ให้ขนมอีกหนึ่งห่อจะกลับบ้านละ พาน้องซื้อขนมแล้วกลับเลย
โอเค แค่นั้น
อ่ะ
โอ้โห เต็มขนม
พอแล้ว หลายพันแล้ว เดินยังไง โอเค นี้เราก็มาเติมน้ำมัน
แล้วก็
Sit down sit down sit down sit down นะคะ เติมน้ำมันรถนะคะ อ่ะ ยุ่งกันจริงๆ เอ้า ไม่ได้